เกิดมาเพิ่งเคยเห็นฉลามขาวตัวเป็นๆครับ ขอดูหูดิหูมันเอาไปตุ๋นได้ไหม
ได้หมูไปตุ๋นได้
โลละร้อยห้าสิบนี่ก็โลนึงพอดีมั้งนี่
ตัวใหญ่ขนาดสามร้อย
โลละสามร้อยห้าสิบ ที่ถูกกว่าจันทบุรีอีกนะเอาตัวใหญ่ๆเลยแม่ขอป้าขอใหญ่สุดเลยได้ไหมโอ้โห อันนี้ปูมันนะนี่เอาไปเลยโลละสามร้อยห้าสิบ ลงถุงไป สดๆจากมือชาวประมงนะครับที่นี่ตลาดเช้าประแสถ้ามาช้ากว่าเก้าโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ผลไม่
ก็ไม่ต้องมาแล้วครับคล้ายๆกับสไตล์เหมือนตลาดสดบ้านแหลมเพชรบุรีนะปูเนื้อโลละสามร้อยอีกแล้วถูกกว่าร้านคุณป้าปลาเก๋าเนี่ยโลละสองร้อย ทั้งตัวเลยจระเม็ดเท่าไหร่ครับ
ปลาจระเม็ด
ร้อยสามสิบค่ะ
หมึกกระดองสองร้อยห้าสิบโอ้ยเลือกเอาเลย
ปลากระเบนสองร้อยค่ะ
สองร้อยเองบาทโอ้ร้อยหกสิบครับปลาทรายครับ
ร้อยร้อยนี่ร้อยยี่
ตาใสๆเลย
ใสกิ๊กเลยดูตาอาหารทะเลก็อยู่อย่างนี้เลย ตักข้าวลงลงบาตรแบบนี้เลยนะ คุณพ่อคุณป้าหน้าเหมือนแดงใบเล่เลย <laughs> สาธุครับคุณป้าขายมานานยังอยู่นี่
ขายมาร้อยปีแล้ว
ร้อยปีแล้ววะ